นี่ทุกคนเรามีของเล่นด้วยอ่ะ
อยากเล่นอะยืดเป่ามันจะเป็นฟองเหนียวเหนียวนะ
นี่เรามีของเล่นด้วย
ยืดมันจะเป็นฟองเหนียวเหนียวนะ
นะ
มันจะเป็นฟองเหนียวเหนียวนะ
ไม่เลยปรับ
ขอขอถอดอีกอันนึงให้หน่อยได้ไหม
อ่ะ
ทำเองไหมกลัวเจ็บอ่ะ
หืม
กลัวเจ็บ
ถอดเลย
อันนี้มันอยู่ชีดข้างมากจะขาดอยู่แล้วเนาะ
ไม่ขาดหูไม่ขาด ไม่เคยขาด
เนี่ยมันอยู่ข้างๆแบบชิดขอบไง โอ้ทุกคนทุกคนติดหัวหนูติดหัว
อุ้ย เดี๋ยว
มันสวยมากหนูชอบมากเลยค่ะตอนเด็กตอนเด็กหนูชอบมากที่มันเป็นห้อยคอที่ไปซื้อที่งานวัดอะค่ะแล้วก็เป็นรูปโอเรนเจอร์อะแล้วก็มาเป่า
เดี๋ยวเราทำเอฟเฟกต์ให้
เข้าปากไหม ยูเข้าแก้วค่ะ
อายุขายของไปเดี๋ยวเขาจะ
นี่เข้าแก้วค่ะ
เดี๋ยวเขาจะทำเอฟเฟกต์ให้
เข้า iPad ยูด้วยค่ะโอ๊ยทำไมยะจะอั้นน่ะ ทำไมยะจะอั้นน่ะ
ขายของเลยเดี๋ยวทำเอฟเฟกต์ให้
เขาเห็นนะในกล้องอะเมื่อกี้
ก็อ่ะ
เนี่ยในกล้องเนี่ยเห็นนะ
อ๋อ
เจ้าของโรงแรมจะมาปรับละ
อืม มาขายของเลยคนดูเยอะแล้วมาเดี๋ยวเอฟเฟกต์ให้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนู มีโปรโมชั่นและก็คูปองเยอะมากๆเลยนะคะนี่กดคูปองข้างบนนี้นะคะแล้วก็กดสั่งสินค้าในตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลยนะคะเรามีชาลิชี่นะคะเป็นชาดีท็อกออร์แกนิกพรีเมียมช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ปลอดภัยต่อสุขภาพไม่มีสารเคมีเลยค่ะถามว่างั้นช่วยในเรื่องขับถ่ายได้ยังไงมันคือชาเขียวที่ผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาตินะคะเลยทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าร่างกายเราจะเหมือนแบบ ติดการดื่มชาดีท็อกไหมหรืออะไรไหมตัวนี้ไม่เหมือนชาดีท็อกตัวอื่นเลยค่ะเพราะว่าอุ้ยยูค่ะมันรู้สึกฟองมันเย็นที่หัวเข้าหลังหัวหมดเลย โอเค แล้วก็กาแฟตัวนี้นะคะเป็นกาแฟดริปพรีเมียมนะคะเป็นเมล็ดพีเบอรี่สำหรับคอกาแฟนะคะทุกคนจะรู้ว่าเมล็ดพีเบอรี่เป็นเมล็ดที่ เป็นเมล็ดที่พิเศษแล้วก็ต้องคัดเฉพาะใช้มือคัดเท่านั้นนะคะเป็นเมล็ดกลมปกติกาแฟมันจะเป็นครึ่งเมล็ดใช่ไหมคะเป็นรูปถั่วแต่อันเนี้ยบีบีดูนี่
<laughs> เต็มมือถือเลย
มันเต็มหัวเขาด้วยแหละมันเปียก
เดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึง
เอาให้ทุกคนดูดิเขาเล่นเขาเล่นนะคะทุกคนแล้วดูสภาพมือถือโอ๊ย
เอาทิชชู่อ่ะ
ดูมือถือเขานะคะเปื้อนหมดเลย
อายุขายของต่อเดี๋ยวเขาจะมาบอกส่วนลด
นี่ค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นกาแฟเป็นข้างในเป็นดริปนะคะจะเป็นถุงดริปแบบนี้มีทั้งหมดห้าซองนะคะหนึ่งซองมีสิบสองกรัมชงได้เยอะมากเลยค่ะ